ครับยามเย็นนะครับผม นี่ครับ พอจรวดสิบสามไฟนะครับ แต่มีแม่ไก่ติดหลายตัวนะครับ แล้วบางตัวก็ไข่ หลายตัวเลยนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ปล่อยให้ไข่ให้ฟักเต็มที่นะครับเพราะว่าเริ่มเข้าฤดู ฟักไข่นะครับเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้วครับ ก็ไก่เกิดหน้านี้ก็ จะดีนะครับจะไม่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 ค่อมนะ ไก่จะไม่ค่อมนะครับ ถ้าไปเพาะหน้าฝนไก่เนี่ยส่วนมากจะค่อมนะครับ เวลาเลี้ยงก็ชอบหลุดนะครับหลุด ทั้งปีนะครับไม่ได้ชนนะ อ่าคนโบราณก็จะ เก็บไข่นะครับเก็บไข่ตอนหน้าฝนนะครับ ช่วงเวลา สี่ห้าเดือนเนี่ยครับช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจะไม่ฟักเลยนะครับ ถ้าเป็นคนโบราณนะครับ ตอนนี้ถ่ายขนที่ขนที่สองนะครับถ่ายใหญ่ขนสองนะครับ ไก่เข้าสามปีนะครับไก่เข้าสามปีนะ เดี๋ยวผมจะตัดตออยู่ครับ จะตัดตอเวลาขึ้นหลังตัวเมียจะได้ หลังตัวนุหลังตัวเมียจะได้ไม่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 เป็นแผลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า ตอยาวเวลาเขาทับไก่นะครับ อ่า ตอเขางุ้มลงนะครับแล้วก็จะทับแผลได้ไอ้ทับทับหลังไก่ ทับหลังตัวเมียเป็นแผลได้นะ <laughs> ไปแล้วครับเข้าเราแล้ว